สวัสดีค่ะ Be a Mom นะคะ คุณแม่มือใหม่หัวใจฟรุ้งฟริ้งค่ะ วันนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากไปนวดมานะคะ เป็น pregnancy massage ตามหลักแพทย์แผนไทยหรือว่าการนวดคนท้องนะคะ ที่นี่หา service การนวดคนท้องยากมากๆ จนได้มาเจอกับเพจหนึ่งใน Facebook นะคะ ชื่อเบญจสิริการแพทย์แผนไทย คนที่นวดให้เราอะค่ะ หรือว่าดูแลเราเนี่ยก็จะเป็นคุณหมอแพทย์แผนไทย โดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ก็ไกลจากบ้านเหมือนกันเนาะ จริงๆอะมี plan ว่าจะ อยู่ไฟกับที่นี่ด้วย แต่ว่าไกลมาก พอไปที่คลินิกของคุณหมอเขาจริงๆอะคุณหมอเขาบอกว่ามีแบบ Delivery ด้วยนะคะ คือมาทำที่บ้าน เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่า จะสะดวกไหมหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะ แต่ว่านวดดีมาก น้ำมันที่นวดอะเราถามไปว่าใช้น้ำมันอะไร เขาบอกว่าใช้น้ำมันอบเชยประมาณเนี้ย แต่ว่ากลิ่นก็คือโอเคเลยนะ กลิ่นอ่อนๆ ไม่ฉุนนะคะ แล้วก็ซึมผิวดีมาก ดีมากๆเลย แล้วก็ได้ไปคุยกับคุณหมอเขาเรื่องของ เครื่องปั๊มนมนะคะ คุณหมอเขาบอกว่า ต้องเอาไปที่โรงพยาบาลได้นะ เพราะว่าอยากที่จะให้แบบลูกอะกระตุ้นดูด จริงๆถ้ามีลูกก็คือเด็กก็ควรจะกระตุ้นดูดเข้าเต้าภายใน1ชั่วโมงหลังคลอดเนาะ ถ้าตามหลักการกระตุ้นนมแม่แล้วนะคะ แล้วก็ให้เข้าเต้าบ่อยที่สุดเท่าที่ต้องการนะคะ โดยที่ดูเขาเรียกว่า hunger sign หรือว่าเป็นแบบมีลักษณะการแสดงออกถึงหิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเนาะ ซึ่ง เดี๋ยว รอบถัดไปนะคะ เราจะพยายามเอาเรื่อง hunger sign มาคุยให้ฟังเนาะ ลักษณะของการแสดงออกว่าลูกเริ่มหิวเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเราอะได้เอาลูกนะคะ เข้าเต้าตอนที่เขากำลังหิวอยู่ในเฟสที่1เฟสที่2เนี่ย เขาจะคามแล้วก็เข้าเต้าได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขได้กระตุ้นน้ำนมไปด้วย ซึ่งมาพูดถึงเรื่องของเครื่องปั๊มนมนะคะ จริงๆเรามีเครื่องปั๊มนมอยู่ที่บ้านแล้วเป็นยี่ห้อ Spectra นะคะ Dual S ซึ่งซื้อเพราะ เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์เป็นหลักเลยเนาะ สวยอยู่แล้วนะคะ แต่เครื่องค่อนข้างหนัก ทีนี้เนี่ย ล่าสุดอะค่ะ Attitude Mom เขาได้ launch ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็น Attitude Mom Easy Life 3 เครื่องอะ เราจองผ่านแอปส้มอีกแล้ว <laughs> คืออย่างที่บอกนะคะว่าเราต้องขอบคุณการช้อปปิ้งออนไลน์มากๆเลยนะคะ ที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้ในช่วงที่เราแบบ ท้องเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นให้แล้วกันเนาะ มันมองไม่เห็นในจอนะคะ Attitude Mom Easy Life 3 เป็น pre-order นะคะ แต่เขาก็ส่ง ของแถมอย่างอื่นมาให้ก่อนแล้วนะคะ เราก็มาดูว่า เราอ่ะจะได้ ของแถมอะไรบ้างนะคะ ได้ของอะไรบ้างในกล่อง อันนี้เป็นกล่องเนาะเดี๋ยวให้ดูกล่องใหญ่มากเลยนะ กล่องพัสดุใหญ่มาก ซึ่งเครื่องยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวเครื่องได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวต่อให้ว่าเป็นยังไงบ้าง อันแรกที่ได้มาเลยนะคะในกล่องนี้ก็คือนี่ค่ะ กล่องพลาสติก เก็บอุปกรณ์นะคะ Attitude Mom 1 อัน อันที่2ก็คือกระเป๋าสัมภาระคุณแม่นะคะ ใบนี้ใหญ่มากซึ่งเราอ่ะก็คือมีการ จัดของเตรียมไปคลอดแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้แบบ carry สิ่งของต่างๆเวลาเราจะไปไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเก็บความเย็นได้ไหมเดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะคะ Shopping bag หรือเปล่ากระเป๋าใบนี้ใหญ่มากนะคะกระเป๋าสัมภาระอีกเช่นกัน ใหญ่เท่าตัวเราเลย <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยอะเราว่าแบบการแถมของแบบนี้แปลว่าเขาเข้าใจแม่ลูกอ่อนมากๆเลยนะคะว่าจะต้องมีสัมภาระเยอะแยะตะแปะมากมาย มีถุงนะคะ น่าจะสำหรับใส่ตัวเครื่องตัวเครื่องเนี่ยเราเห็นแล้วก็จะเป็นแบบรูปครึ่งวงกลมอะ คล้ายๆกับ Easy Life 2 แต่ว่าที่มันแตกต่างคือน่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเดี๋ยวพอได้ตัวเครื่องมาค่อยมารีวิวฟังก์ชันการทำงานกันอีกทีนึงเนาะ มี connector ค่ะอันนี้เป็นตัว ที่ต่อเข้ากับอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะแล้วก็ ต่อลงถุงปั๊มเลยข้อต่อปั๊มนมแบบคอกว้างเขาบอกว่าใช้ต่อกับอุปกรณ์ปั๊มนมแบบคอกว้างเพื่อปั๊มนมลงถุงปั๊มนมนะคะ เป็นแบบนี้แต่ว่าต้องใช้ ถุงเก็บน้ำนมเขาหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกได้นะคะ จริงๆเราได้ขวดนมมาอีก2ขวดมั้งของ Attitude Mom นะคะอยู่ข้างนอกแต่คือตอนนี้เราไม่มีที่เก็บขวดนมแล้วเพราะว่าขวดนมของเรานะคะ ได้โดนล้างไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็โดนแบบฆ่าเชื้ออบนึ่งเรียบร้อยหมดแล้วนะคะอันนั้นน่าจะเป็น2ขวดที่เราเก็บเอาไว้ก่อนนะคะเป็นสต็อกเอาไว้ใช้ซึ่งจะมีที่เก็บสต็อกหน้าห้องของลูกอีกทีหนึ่งจะไม่เอามาปะปนในนี้เนาะ สุดท้ายที่เรารู้สึกว่าเราจะจำเป็นนะคะที่จะต้อง อ่านให้จบเสร็จสิ้น ก่อนที่จะคลอดนะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของอาจารย์สุธีรา ใครที่เป็นสายนมแม่น่าจะรู้จักอาจารย์ดีนะคะจริงๆเราอะได้เรียนคอร์สเกี่ยวกับ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มา ของมหิดลนะคะ ก็ ก่อนที่จะ ท้องเข้าสู่ไตรมาส3เนาะประมาณไตรมาส2ปลายๆก็เริ่มหาเรียนนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
สำหรับใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ MOOC ของมหิดลเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เหมาะมากๆเลยมันมีหลาย คอร์สในการเรียนมากเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือว่า breastfeeding ถ้าสนใจในรายละเอียดเนี่ยก็สามารถเข้าไปสมัครเป็นบุคคลทั่วไปแล้วก็เข้าไปเรียนกันได้นะคะ
ตั้งแต่แบบ anatomy ของเต้านมหรือว่ากายวิภาคของเต้านมเลยนะคะเขาวางเขาเรียกว่าหลักสูตรมาเป็นอย่างนั้นเลยค่ะจนอันสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็คือเรียนจนแบบ มี certificate ของมหิดลนะคะเราจริงจังกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากๆก็ขอให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อวยพรตัวเองแล้วก็อวยพรให้กับคุณแม่นะคะที่มีความตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เช่นกันนะคะอย่าลืมว่าเครื่องปั๊มนมเป็นสิ่งสำคัญที่คุณแม่ควรที่จะเอาไปที่ โรงพยาบาลด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆลูกเข้าเต้าเนี่ยควร จะรีบเข้าเต้าภายใน1ชั่วโมงหลังคลอดเนาะจะเป็นการกระตุ้นนมได้ดีที่สุดกับ2คือลักษณะของลูกคือเราต้องสังเกตลักษณะของลูกว่าลูกมีทรายของการแสดงออกว่าหิวหรือเปล่าเด็กแรกคลอดค่ะกับเพราะเขาเล็กมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วน้ำนมเรายังไม่ค่อยมีเนาะ เราให้เขาเข้าเต้าบ่อยเท่าที่เขาต้องการได้เลยนะคะการที่เราทำอะไรเป็นรูทีนก็คือกระตุ้นน้ำนมกระตุ้นนมของเราด้วยเครื่องปั๊มนมทุกๆ3ชั่วโมงก็จะเป็นอะไรที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มโฟลว์นะคะของการมาของนมแม่ได้นะ อันดับถัดไปอันดับที่4ป่ะคือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มันไม่ใช่สิ่งที่ฟรีมันไม่ใช่สิ่งที่สะดวกนะคะมันจะต้องอาศัยความพยายามแล้วก็เรื่องระเบียบวินัยมากพอสมควรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วก็ขอให้ไปให้สุดทางนะคะพยายามให้สุดทางก่อนถ้าเกิดเราไม่มีนมไม่เป็นไรนมผงเยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะคะแล้วแต่จะเลือกแต่อยากที่จะสนับสนุนแล้วกันอันสุดท้ายเลยคือคุณหมอที่เป็นแพทย์แผนไทยอะค่ะที่เขาทำหลังคลอดด้วยค่ะเขาบอกเราเนี่ยตอนที่นวดให้นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเจอตอนที่คุณแม่มาแบบนวดกระตุ้นน้ำนมเปิดท่อน้ำนมอะแล้วคนที่มีน้ำนมน้อยอะค่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับขนาดของหน้าอกหรืออะไรนะคะคือส่วนมากที่เจอก็คือเป็นคนที่ ไม่ยอมที่ปั๊มนมแบบตามเวลา แล้วก็ไม่รู้ว่าคิดว่าตัวเองอะต้องมีน้ำนมแบบปริมาณมากออกมาให้ลูกเลย แล้วก็ไม่ได้มีการเข้าเต้าอย่างสม่ำเสมอไม่ได้มีการกระตุ้นน้ำนมอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเจอในรูปแบบประมาณเดียวกันต้องพยายามเนาะ รู้แล้วว่า risk มันมีอะไร แล้วก็ทำ risk management ก็คือขจัด risk นั้นออกไปนะคะ เอาเครื่องปั๊มนมไปโรงพยาบาลด้วยนะ ประโยชน์ของนมแม่มันค่อนข้างเยอะอะทุกคน แล้วก็มันทำให้เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าการเลี้ยงลูกแบบขวดมันไม่ดี เรายังซื้อขวดซื้อจุกนมเตรียมไว้เลยนะ แต่ว่า ก็นมแม่มันมีประโยชน์จริงๆ แล้วก็ทำให้ bonding ระหว่างแม่กับลูกอะค่ะมันดีขึ้นด้วย แค่นั้นเลยสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นคุณแม่ที่มีความสุขสดใส สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูก แล้วก็ขอให้สมาชิกใหม่ที่กำลังจะออกมาสู่โลกใบนี้นะคะ ลูกๆของเราเป็นเด็กที่แข็งแรง มีน้ำนมเลี้ยงเขาอย่างเพียงพอ ก็ ลากันไปเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวได้ตัวเครื่องจาก Attitude Mom Easy Life 3 มาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ